นับถือ เคารพบูชาของญาติโยม ที่ อยู่ในละแวกบ้านใกล้บ้านไกล เมื่อกี้นี้สอบถามแล้วก็มาจากไกลก็มีมาจากใกล้ก็มี จากขอนแก่นจากสระแก้ว มีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสกับ พระ ajahnklang เป็นอย่างยิ่ง ถึงจะอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็อุตส่าห์เสียสละเวลาการงานการบ้าน ที่จะพึงได้ที่จะพึง ดูแลรักษาก็ อุตส่าห์มาร่วมในงานการทอดพระป่า เป็นรายเดือนที่พระ ajahnklang ได้บอกไว้ว่าเดือนหนึ่งจะมีครั้งหนึ่ง ก็ตามนัดหมาย วันนี้ก็ญาติโยมทั้งหลายก็ได้มาร่วมการถวายพระป่าเป็นประจำเดือนของเดือนกันยายนนี้ ก็ถือว่า ญาติโยมก็ฝักใฝ่ ในเรื่องบุญกุศล เป็นส่วนมาก สังเกตดูแล้ว ญาติโยมที่มาทุกคนก็ แจ่มชื่นผ่องใสยิ้มแย้ม ก็รู้สึกว่าดีใจด้วยกับญาติโยมทุกๆท่านที่ได้มี จิตศรัทธาเมื่อเข้ามาวัดแล้วก็ทำจิตใจเบิกบานทำจิตใจหน้าตาแจ่มชื่นผ่องใส ถ้า ฉันเป็นสมภารเจ้าวัดก็จะดีใจมากเลยเพราะญาติโยมมาไม่น่าหิ้วคิ้วขบวนไม่มีความกดดันไม่มีความเครียดไม่มีความโกรธนะร่าเริงก็ดีใจได้ ajahnklang ด้วยเป็นอย่างยิ่ง ที่เห็นญาติโยมหน้าตาแจ่มชื่นผ่องใส ก็ เป็นเหมือนกับญาติโยมได้ก่อบุญก่อกุศล ร่วมกันกับพระ ajahnklang ของเรานะที่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตั้งใจก่อร่างสร้างมาเป็นละเล็กละน้อย เห็น ปีหนึ่งก็เปลี่ยนแปลงทีหนึ่งปีหนึ่งเปลี่ยนแปลงทีหนึ่งก็ไม่ได้หยุดได้หย่อนได้ผ่อนลงแล้วก็ก่อสร้างเรื่อยไป ตั้งแต่ อาตมามาครั้งแรกก็ยังเห็นอยู่ยังเป็นโครงสร้างอยู่มาคราวนี้ ได้มาพึ่งพาอาศัยพักฝนพัก ลมพัก กัน เหลือบลิ้นไรยุงอะไรก็คงจะได้เนาะก็ถือว่าเป็นสมบัติของ ญาติโยมนั่นเองที่ได้มาร่วมกันในการก่อสร้าง อันนี้เรียกว่าเป็นถาวรวัตถุ ถึงเราอยู่ก็ดี เราก็จะได้มาร่วมทำบุญในที่นี้เราไม่อยู่ก็ ที่เราสร้างไว้ก็ยังอยู่ ไม่ใช่เป็นของ ajahnklang คนเดียวเป็นของเราทั้งหมดเลยมาพึ่งพาอาศัยได้ มันไม่ จะเป็นนิทานหรือจะเป็น คำเล่ากันมาก็ไม่รู้ว่ามีเจ๊คนหนึ่งก็ไปอยู่ที่กรุง เขาค้าขายร่ำรวยอยู่หน้าวัด เกลียดพระนะไม่ ถูกกับพระ เห็นพระไปบิณฑบาตนี่หลบเดินเข้าในบ้าน ไม่ยอมออกมาไม่ยอมทำบุญสักที บอกว่าอย่างนั้น ทีวันหนึ่งแก เป็นโรคนะโรคไอ้ตลกอะไรนี่ละมั้งคงจะโรคตลกจะไหลไป 3-4 วันนะตลกไป แล้วบอกว่าไปเดินทางไป แกฟื้นขึ้นมาแล้วแกเล่าให้ฟังเลยบอกว่าไป บ้านไหนเขาก็มีกับข้าวกับปลาวางไว้สองข้างทางถ้าคนอื่นกินได้แต่พอเจ้าของไม่หยิบมันหายเลยขึ้นมา ไม่ได้เลยพอเราจะเอื้อมไปหยิบหายไปแล้วเวลาคนอื่นหยิบไม่หายขึ้นมา โอ้แดดก็ร้อนขึ้นว่าร้อนไม่มีที่จะอยู่จะอาศัยไปขอ แต่มองไปว่าเฮ้ยอย่างก็ไอ้โบสถ์ อยู่ที่วัดน่ะอย่างก็โบสถ์อยู่ที่วัดของเราหน้าโบสถ์หลังนี้ที่เขาสร้างกัน ว่าจะไปขออาศัยร่มพักกันหน่อยเขาบอกว่ามีคนไม่เข้าเขาบอกเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ไม่ให้เข้าอีก แกก็ไม่ให้เข้าเขา มันร้อนจัดเราก็ไม่ให้เข้าก็คงจะเครียดน่ะตื่นสะดุ้งฟื้นขึ้นมา โอ้จะหลังมา ดีใจใหญ่เลยว่าจะ ไป รู้จักว่าโอ้การทำบุญนี่เวลาตายไปจะได้ไปอาศัยร่มไม้ชายคาสักนิดหนึ่ง ไปหาเขาไม่ได้นะไปหาเขาไม่ได้ก็เข้าไม่ได้เลยเพราะตัวไม่เคยไปร่วมทำบุญกับเขา นั้นไอ้ที่เรามาร่วมกันทำบุญในวันนี้แล้วก็ตลอดมาที่ล่วงแล้วมาก็ดีปัจจุบันนี้ก็ดีในการข้างหน้าก็ดีก็อย่าถือเด็ดขาดได้ทราบกันมีเล็กก็ทำเล็กมีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมากเพื่อ เราก็ไม่รู้เนาะตายไปเพื่อจะได้ไป อาศัยร่มใจคาสักนิดก็ยังดีนะอาก็ขอโอกาส ให้กำลังใจแก่ญาติโยมพอเท่านี้สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วย อายุวันนะสุขภละเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยลาภยศผลทวีมั่งมีสีสุขทุกคนทุกคนสมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ
สา
ได้มาร่วม ในงานพระป่าของอาจารย์ ของ ajahnklang ในวันนี้ขอทุกท่านจงมีความสุขความเจริญงอกงามในพระธรรมวินัย ตลอด จนถึง วินาทีสุดท้ายของเราให้เจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้อายุมั่นยืนยาวนาน ประกอบด้วยอย่าให้มีภัยพานมารร้ายทั้งหลายมาเพื่อผ่าน ในการประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของทุกท่านนับแต่นี้ต่อไปขอให้ ตลอดปลอดภัย อายุมั่นอายุคง ให้ยืนยงตลอดกาลนานเป็นนิจเทอญสาธุ